สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเก็บแหนแดงกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ครับเรามีออเดอร์มาหนึ่งออเดอร์ครับผมขอซื้อแหนแดงของเราไปสี่กิโลครับผมทั้งหมดนี้ไม่รู้ว่าจะถึงสี่กิโลไหมนะครับแต่ว่าก็เออโอเคนะครับผมลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บเลยนะครับ อุปกรณ์ของเรา อันนี้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่นะครับผมนี่ เขาเลี้ยงเห็นว่าเขาเลี้ยงปูนานะครับเขาก็เลยเออจะเอาแหนแดงนะครับ
อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือเราใช้เวลาทั้งหมด
กิน
สาม สัปดาห์ในการที่เขาจะเติบโตเต็มสระนี้นะครับ การดูแลแหนแดงให้เจริญเติบโตได้อย่างดีงามมากๆก็คือเราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะใส่มูลวัวนะครับแล้วก็ใส่เป็น มูลไส้เดือนนะครับที่ผมเลี้ยงเองด้วยนะครับก็เอามาใส่ลงไปครับจะทำให้น้องแหนแดงของเราครับเติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ เติบโตได้อย่างสวยงามเป็นสีเขียวสดใสนะ
อ่านี่
มากๆนะครับที่มาสั่งแหนแดงของเราทั้งหมด สี่ กิโลกรัมเลยครับเขาเอาไปเลี้ยงปูนาครับทุกคนปูนาของเราโอ้โหมีเต็มทุ่งนาของเราเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหปูนากัดกินต้นข้าวของเรามากนะครับเราก็ต้องจับออกฮะแล้วก็เขาก็เอาแหนแดงนี่แหละครับไปเลี้ยงปูนาเนาะ จะได้เป็นอาหารของปูนาเพราะว่ามีโปรตีนสูงมากๆเลยนะครับ
นี่ครับ นี่เป็นผามแหนแดงนะครับ นี่เป็นแหนแดง ที่เราเอาไว้ใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับในการ เลี้ยงต่อนะครับ เรามี เห็นไหมครับทุกคน